อด <laughs> ถ่ายกันเป็นทอดๆไป
อันไหนสวยเอานั้น
อันนู้นก็เดินถ่ายอยู่นู่น
เมื่อกี้แม่ไอ้นี่ จะซื้อไอ้เป็นผีเสื้อยักษ์อะแล้วมีไฟไม่เอา
เอาอะไรจะเอาอะไรลูก
เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อไปไหว้พระ
จะได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนเดี๋ยวค่อยถือที่หลังเดี๋ยวไป
ก่อนลูกไปไหว้พระก่อน
อาเธอร์อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ที่ไหนครับ
เธออยู่วัด
อาเธอร์อยู่ที่ไหน อาเธอร์อยู่ที่ไหนวัดอะไร วัดอะไร วัดอะไร
วัดผาซ่อนแก้ว
ฮะ วัดอะไรนะ ฮะ ฮะด้วย อาเธอร์มานี่มาลูก ทำบุญกัน นี่อาเธอร์มา เอาเงินนี่เอาเงินมา
ใส่ถุงอ่ะ
นี่เอาเงินใส่ถุง
เอาใส่ถุง
ให้แม่ใส่ถุงอ่ะ
ใส่ไหนเอามา
ให้แม่ใส่ถุงดิ ทำงี้
นี่เอาแล้วเธอจับเร็วจับแม่เอาเธอ
นี่อาเธอร์อาเธอร์ ไปไหนแล้ว
ใส่วันจันทร์